การที่จะถอนญัตติ ต้องสมเหตุสมผล มิเช่นนั้นจะถูกสาธารณชนมองว่ามีการล็อบบี้ให้ถอนหรือไม่ ประเด็นก็คือว่าการถอนญัตตินี้ ประชาชนได้หรือเสียประโยชน์อย่างไร เพราะญัตตินี้ตามที่ท่านผู้เสนอญัตติได้พูดถึงเรื่องของความเป็นธรรมในการที่ผู้ต้องขังได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกันหรือไม่ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าผู้ต้องขังจำนวนมาก ที่อยู่ในเรือนจำ ได้รับการปฏิบัติ ที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลของสหประชาชาติหรือไม่ และนักโทษคนไหนบ้าง ที่ได้รับ สิทธิพิเศษ ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่าง ทันทีที่ดิฉันได้เห็นว่าญัตตินี้ถูกบรรจุ เข้ามาในวาระการประชุมดิฉันเชื่อว่าสมาชิกหลายท่านในห้องนี้เตรียมที่จะมีการอภิปรายเพื่อระดมความคิดเห็นให้เกิดความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องขังทุกคนให้ได้รับสิทธิ์ในการเข้ารักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกัน ดิฉันเองก็เตรียม ที่จะมาอภิปรายญัตตินี้เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้ต้องขังได้รับในเรือนจำการเข้าถึงการรักษา พยาบาล ที่ยากลำบากแม้แต่การที่จะได้พบแพทย์แม้แต่การที่จะได้รักษาเข้าไปในโรงพยาบาลของเรือนจำก็ยังยาก ดิฉันเตรียมมาอภิปรายค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากจะให้ผู้ที่นำเสนอญัตตินั้น ได้อภิปรายให้เห็นเหตุผลมากกว่าความไม่พร้อม เพราะท่านยื่นญัตติเข้ามาแล้ว แปลว่าท่านก็รู้ว่าจะต้องมีการอภิปราย ความไม่พร้อมคืออะไรฮะ ถ้าไม่พร้อมต้องไม่ยื่นถ้ายื่นต้องพร้อม แล้วมันจะไม่พร้อมอะไรคะในเมื่อเราเปิดอภิปราย ให้สวทุกท่านร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมนำเสนอข้อมูลท่านไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะแต่สมาชิกวุฒิสภาพร้อมที่จะอภิปรายเรื่องนี้ ดิฉันจึงเห็นว่าการที่มีการถอนญัตติในวันนี้สาธารณชนจะสงสัยว่า ทำไมญัตตินี้ มันเป็นประโยชน์กับสาธารณชนมันเป็นประโยชน์ในการสร้างความยุติธรรมความเท่าเทียมกันในสังคมของผู้ต้องขังแล้วเราจะพูดว่าผู้ต้องขังที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนั้น เขาควรจะถูกพิ